คลิปนี้สนับสนุนโดย MSI Pulse GL Series อาวุธพกพาคู่ใจรุ่นใหม่ ที่จะพาคุณทะยานไปสู่สงครามอวกาศอันกว้างใหญ่ โดย Intel Core i7 Gen 11 H Series และกราฟิกการ์ด RTX 30 Series ที่สุดสำหรับการเล่นเกม และอิ่มเอมไปกับการต่อสู้ในทุกสมรภูมิ ถ้าเกิดพูดถึงการโหลดเกมเถื่อน เกมก๊อปแจกกันเป็นทอดๆ สังคมแห่งการแบ่งปัน ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ย มันลดลงไปเยอะแล้วครับ เพราะว่าของแท้มีทั้งบริการที่ดี ความสะดวกสบายและคุณภาพ ใครงบน้อย ก็มีทั้งบริการ Game Pass PlayStation Plus หรือเกมฟรีจาก Epic แต่ถึงอย่างนั้นต้องทำใจครับ เพราะว่าของเถื่อนไม่มีทางหมดไป และเกมเถื่อนก็สร้างความปวดหัวให้กับนักพัฒนา มาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน บางค่ายเสียรายได้เป็นล้านๆเพราะการโหลดเถื่อน แต่ก็มีหลายค่ายครับ ที่คิดว่ายังไงก็ห้ามไม่ได้กูโดนแน่ๆ เลยเลือกที่จะปรับตัว และเอาคืนคนโหลดเถื่อนมันซะบ้าง อย่าหวังว่าจะได้เล่นเกมอย่างมีความสุข ดังนั้นวันนี้ผม MheeGamer เลยจะมาเล่าให้ฟังถึงเกมที่สร้างบางอย่าง หรือทำบางอย่าง เพื่อเอาคืนคนโหลดเถื่อน เอาคืนเกมเถื่อน ไปดูกันครับ ว่าเกมพวกนี้เขาทำอะไรยังไง ผู้พัฒนาแก้เกมกับพวกคนโหลดเถื่อนยังไง Game Dev Tycoon Game Dev Tycoon เป็นเกมแนวบริหารจัดการ ที่ให้เราสวมบทบาทเป็นนักพัฒนาเกมอิสระ นักพัฒนาอินดี้ตัวเล็กๆ ที่ค่อยๆพัฒนาเกม ขยายไอเดีย ขยายกิจการขยายบริษัท จนกลายเป็นนักพัฒนาแถวหน้า เป็นเกมบริหารที่เอาธีมเรื่องการสร้างเกมมาใช้ โดยตั้งคำถามกับตัวเองว่า ถ้าเราได้สร้างเกม ถ้าเราได้สร้างสตูดิโอ มันจะเป็นยังไงกันนะ มันจะโดนก๊อปไหมคำตอบก็คือ ไม่โดนก๊อปในเกม แต่ว่าโดนก๊อปในชีวิตจริง เกมนี้ทันทีที่มันปล่อยออกมา มันโดนก๊อปไปกว่า 93% ของยอดผู้เล่นทั้งหมด นั่นก็คือมีคนโหลดเถื่อนมา 93%แต่ก็อย่างว่าครับ ผู้พัฒนาเขารู้อยู่แล้วครับว่าโดนแน่ๆ ไหนๆก็จะโดนก๊อปแล้ว ปล่อยเวอร์ชั่นเถื่อนมันเองซะเลยแล้วกัน โดยเวอร์ชั่นเถื่อนของเกม Dev Tycoon ที่ผู้พัฒนาปล่อยมาให้คนโหลดเถื่อนเล่น มันจะเหมือนกับเกมแท้ทุกอย่างเลยครับ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดเล่นไปสักระยะ พอบริษัทเริ่มเติบโต บริษัทเริ่มทำกำไร ยาที่คนสร้างวางไว้ก็จะเริ่มออกฤทธิ์ เกมที่สร้างมาใหม่ จะไม่มีทางกำไร ผู้คนในโลก Game Dev Tycoon อยู่ๆต่อมศีลธรรมพวกเขาก็หยุดทำงาน และเลือกโหลดเถื่อนมาเล่นกันแทน โหลดกันจนบริษัทเจ๊ง ใน sales report ของตัวเกม ก็มีแอบแซวๆคนเล่นเถื่อนไว้เหมือนกัน แบบรำพึงรำพันไปว่า บอสครับ เกมของเราเนี่ยมีคนเล่นเยอะมากเลย แต่พวกเขา crack เอา ไม่ได้ซื้อ ถ้าเป็นแบบนี้อีกไม่นานพวกเราคงเจ๊งแน่ๆ จริงๆนี่มันก็เหมือนตบหน้ากันตรงๆเหมือนกันนะ ทำถึงขนาดนี้เนี่ยคนเล่นเถื่อนเวลาเล่นอาจจะมีสะดุ้งกันบ้างแหละ เกมต่อมาคือ Crysis Warhead เกมภาคแยกของเกมที่มาก่อนกันอย่าง Crysis เกมที่จะเล่าเรื่องราวช่วงเดียวกับเกมภาคแรก แต่ว่าเล่าจากคนละมุมมอง คนละตัวละคร โดยต้องบอกครับว่าซีรีส์ Crysis ตอนที่มันออกเป็นช่วงที่เกมเถื่อนกำลังระบาด ผู้พัฒนาเขาก็เลยเติมโค้ดลงไปครับ ว่าถ้าเกิดจับได้ว่าอันนี้เป็นเกมเถื่อน เป็นตัวที่คนโหลดมา ปืนสุดโหดในเกม จะยิงออกมาเป็นไก่ ทั้งปืนของศัตรูและปืนของเรา เรียกว่าสาดไก่กระจายเต็มสนามรบ จนหลายๆคนคิดว่านี่มันเป็นบั๊กของตัวเกม มาโพสต์ถามกันตามเน็ต ว่าเอ้ยทำไมปืนของผมยิงออกมาเป็นไก่ บางคนถึงกับอัพลง YouTube แต่ว่าสุดท้ายแล้วทุกคนก็ได้รู้ความจริงครับ ว่านี่คือการเอาคืนจากผู้พัฒนา เอาคืนจากทีมงาน แต่มันก็มีอะไรตลกๆอยู่เหมือนกันครับ เพราะในวิดีโอที่คนอัพไว้ในเน็ต วิดีโอที่ gameplay ยิงออกมาเป็นไก่ มีผู้เล่นหลายคน ไปคอมเมนต์ประมาณว่า น่าจะให้โอกาสคนเล่นแท้ ได้ยิงออกมาเป็นไก่บ้าง ได้เลือก option นี้ มันคงจะฮาไม่น้อย ทุกคนคิดว่าไงบ้างครับกับเรื่องนี้ เกมต่อมาคือ Sid Meier's Pirate เกมที่จะให้เราจำลองการใช้ชีวิตเป็นโจรสลัด เกมนี้มี 2 เวอร์ชันครับ เวอร์ชันดั้งเดิมกับเวอร์ชันรีเมคที่ผมจะพูดในวันนี้ คือเวอร์ชันดั้งเดิมที่มันออกมาวางจำหน่ายในปี 1987 โดยวิธีการเถื่อนของเกมนี้เนี่ย ระหว่างเล่นเขาจะให้ผู้เล่นตอบคำถามเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ เป็นคำถามที่ยากมากๆ แต่ว่าคำตอบเนี่ยจะใส่มาในคู่มือตอนเล่นแล้ว ถ้าเป็นสมัยนี้คง Google หรือเปิดวิกิพีเดีย แต่สมัยนั้นอินเทอร์เน็ตยังไม่เฟื่องฟูครับวิกิพีเดียไม่ได้เปิดง่ายแบบตอนนี้ ไม่ได้ search อะไรง่ายเหมือนตอนนี้ เพราะงั้นคนที่รู้คำตอบ ถ้าไม่ได้ซื้อเกมแท้มา ก็คงต้องเป็นนักประวัติศาสตร์ตัวจริง Metal Gear 2 ของ Hideo Kojima เกมนี้เนี่ย ก็เป็นเกมที่เลือกใช้วิธีเดียวกันกับเกมที่แล้วครับ เราจะได้รับบทเป็น Solid Snake ลอบเข้าไปยังดินแดนที่ชื่อว่าแซนซิบาร์เพื่อกำจัด Big Boss ในเกมเนี่ย มันจะมีช่วงหนึ่งที่เราต้องถอดรหัส ใช้ tab code ซึ่งเราจะแก้รหัสนี้ไม่ได้เลย ถ้าเราไม่มีคู่มือที่เกมแถมมาให้ แต่ยังไม่หมดครับ มีอีกเกมที่ใช้แบบนี้เหมือนกัน นั่นคือเกม Stunt Stunt เป็นเกมแข่งรถจากยุค 90 ที่เลือกใช้วิธีเดียวกันครับ คือก่อนจะเริ่มเล่นเกม คนที่เล่นอยู่จะถูกตั้งคำถาม ซึ่งเป็นคำถามที่มีคำตอบ อยู่ในเฉพาะคู่มือ แบบคำนั้นบรรทัดที่เท่านี้จากหน้านั้น คือคำว่าอะไร โดยผู้เล่นต้องเลือกตอบให้ถูก เพราะถ้าตอบผิดก็จะอดเล่น เอาจริง ๆ วิธีนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่เกมพวกนี้หรอกครับที่ใช้ มีเกมเยอะแยะมากมายที่ใช้อะไรแบบนี้ แต่สุดท้ายวิธีนี้มันก็เสื่อมความนิยมลงไปครับ ตอนนั้นผู้พัฒนาเขาอาจจะคิดไม่ถึง ว่าเฮ้ย ถึงมันไม่มีอินเทอร์เน็ต แต่แค่ถ่ายเอกสารมันก็ก๊อปได้แล้วหรือเปล่า มันก็เลยค่อยๆ หายไปครับวิธีนี้ ต่อมา Serious Sam ภาคที่ 3 Serious Sam เป็นเกมเดินหน้ายิง ที่เป็นเกมสุดคลาสสิกแห่งยุค เป็น FPS ที่โคตรมัน เป็นอีกหนึ่งเกมยิงระบายอารมณ์ ยิงเอามันไม่ต้องสนใจเนื้อเรื่องอะไรทั้งนั้น มีศัตรูดาหน้ากันเข้ามา แล้วเราก็ยิงสาดกระสุนใส่สำหรับยุทธการต้านเถื่อนของเกมนี้ ถ้าใครโหลดเถื่อนมาตอนแรกๆ จะเล่นได้ปกติครับ หลอกให้ตายใจก่อน แต่พอเล่นไปนิดนึง สักพักผู้เล่นจะได้เจอกับแมงป่องยักษ์สีแดง ออกมาไล่ฆ่าเรา มันเป็นแมงป่องที่เก่งและโกงโคตรๆเรียกว่าอมตะเลยดีกว่าฆ่าเท่าไหร่ก็ไม่ตาย แล้วเราก็จะติดอยู่ตรงนั้นแหละ ถ้าเกิดโกงอะนะ ต่อมา Dragon Quest ภาคที่ 5 สำหรับ Dragon Quest ภาค 5 เป็นเกมที่ลงให้กับเครื่อง DS ครับสำหรับเรื่องราวในช่วงต้นเกมของ Dragon Quest เริ่มเกมมาคุณจะตื่นมาบนเรือ และถ้าเกิดเดินคุยกับ NPC บนเรือครบแล้ว เหตุการณ์ของเกมก็จะดำเนินต่อครับ จะมี cutscene เรือจอดเข้าเทียบท่าอันนั้นคือของแท้นะครับ ส่วนของเถื่อนถ้าเกิดคุณโหลดมา เรือลำนี้จะไม่มีวันจอดครับ ไม่ว่าคุณจะคุยไม่ว่าคุณจะทำอะไร มันจะล่องอยู่ในน่านน้ำนั้นตลอดไป เรียกว่ารอไปเถอะไม่มีวันผ่าน ต่อมาคือ Alan Wake และ Quantum Break สำหรับ Alan Wake เนี่ย เราจะได้รับบทเป็น Alan Wake ตามชื่อเกมเลยครับ เป็นนักเขียนนิยายที่คิดไอเดียไม่ออก เลยต้องมาพักผ่อนที่เมืองชนบท จนได้เจอกับเรื่องราวลึกลับชวนสยอง ส่วน Quantum Break เป็นเรื่องราวของแจ็คจอยส์และการเดินทางข้ามเวลา โดยธีมของเกมต่างกันอย่างชัดเจนครับ คือ Alan Wake เป็นสยองขวัญ ส่วน Quantum Break เป็นไซไฟ แต่ว่า 2 เกมนี้เนี่ย มีสิ่งที่เหมือนกัน คือมันเป็นเกมแนวยิงมุมมองบุคคลที่ 3 ที่โคตรมัน และมีเนื้อเรื่องเจ๋งมากๆ มีคอนเซปต์อะไรที่เป็นของตัวเอง และสิ่งที่เหมือนกันที่ผมจะพูดในวันนี้ คือการเอาคืนคนโหลดเถื่อนครับ 2 เกมนี้เนี่ย ถ้าเกิดผู้เล่นโหลดเถื่อนมา ตัวละครพระเอกของเราจะมีที่ปิดตาเป็นโจรสลัด คือมีที่ปิดตาหนึ่งข้างเป็นรูปโจรสลัด เอาไว้เป็นเครื่องเตือนใจครับว่าเฮ้ยที่มึงเล่นอยู่เนี่ยโหลดเถื่อนมานะเว้ย ถึงมันจะไม่ได้มีผลอะไรกับตัวเกมมากครับ แต่เกม 2 เกมนี้เล่าเรื่องแบบซีรีส์ การที่เอาอะไรไม่เกี่ยวข้องมาแปะไว้บนหน้าตัวละคร มันน่าจะทำให้ความอินของเกมลดลงพอสมควรครับ ต่อมาคือ GTA ภาค 4 ครับ GTA เล่าเรื่องโลกของอาชญากรรม เป็นเกม Open World ที่ใครๆก็น่าจะรู้จักสำหรับ GTA ภาค 4 ถ้าเกิดโหลดเถื่อนมา ตอนแรกที่เราเข้าเกม ทุกอย่างจะดูปกติ จนเมื่อผ่าน intro เริ่มเกมไปแล้ว เข้าสู่ gameplay จริงๆ ตัวละครที่เราเล่นจะเริ่มงงและมึนเมาแบบไม่มีสาเหตุ หน้าจอของผู้เล่นจะส่ายไปส่ายมาเวียนหัวก้มๆเงยๆ เหมือนตอนเมา คือต้องบอกว่าเมายังไม่มึนเท่านี้ เพราะว่ามันส่ายจนเล่นไม่ได้เลยครับ เป็น motion sick นี่มีอ้วกแน่ๆ อันนี้เนี่ยผมเคยเจอนะ ยอมรับว่าโหลดเถื่อนมา บอกเลยครับ แทบอ้วก อีกเกมคือ Alpha Protocol ครับ เกม RPG ธีมสายลับ จากค่าย Obsidian ที่มีวิธีเอาคืนผู้เล่น ที่โหลดเถื่อนมาได้อึดอัดใจใช้ได้ เพราะว่าเกมนี้เนี่ย ถ้าเกิดคุณโหลดเถื่อนมา เวลาคุณกดเมนูที่หน้า main menu เลือก option หรือเลือกอะไรก็แล้วแต่ มันจะมีเสียงแบบเอื้อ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 อะไรแบบนี้ตลอดครับ ซึ่งบอกเลยว่ามันน่ารำคาญโคตรๆแล้วก็ไม่ได้มีแค่นั้นนะครับ เพราะนอกจากความน่ารำคาญของมันแล้ว ถ้าเกิดคุณทนได้แล้วเข้าเล่นเกม เกมจะเด้งปิดทันที แบบหลอกให้ทนตั้งนานสุดท้ายก็ไม่ให้เล่น และเกมสุดท้ายของวันนี้ครับ The Witcher ภาคที่ 2 The Witcher เนี่ยเล่าเรื่องของพี่หงอก Geralt of Rivia นักล่าสัตว์ประหลาดสุดเทพ ที่ต้องฝ่าฟันเรื่องราวต่างๆ เป็นเกม RPG ที่ดีมากๆเกมหนึ่งเลยครับ จากค่าย CD Projekt Red สำหรับค่าย CD Projekt Red เนี่ย ถึงทางค่ายเขาจะบอกไว้ครับว่าตัวเกมทั้งหมดจะเป็น DRM ฟรี ไม่มีระบบป้องกันอะไรทั้งนั้น แบบไว้ใจผู้เล่นกันสุดๆ เพราะงั้นคนที่ซื้อแท้บางคนก็สามารถเอาไปปล่อยเถื่อนได้ โดยไม่ต้องแคร็กไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น แต่ลองคิดดูในฐานะนักพัฒนานะครับ พวกเขาอดไม่ได้หรอกครับ ที่จะต้องรู้ว่ามีผลงานตัวเองถูกขโมย มันต้องมีการเอาคืนกันบ้างสำหรับ The Witcher ภาค 2 ผู้พัฒนาใช้วิธีนี้ครับ ปรับปรุงเกมของตัวเอง และแอบเอาไปปล่อยเถื่อน คนที่โหลดเกมเถื่อนที่ผู้พัฒนาแอบใส่เข้าไป มันก็เล่นได้ปกติแหละครับ เหมือนเวอร์ชั่นปกติทุกอย่าง แต่สิ่งที่ไม่เหมือนปกติ คือฉากโรแมนติกและฉากเซ็กซี่ของตัวเกมครับ คือเมื่อพระเอกของเกมมีความสัมพันธ์กับตัวละครสาวๆในเกม แบบที่คนในกลุ่ม The Witcher ไทยชอบถามกันฮะว่าคนนี้เยได้หรือเปล่า ต้องบอกครับว่าได้ แต่ว่าในเกมภาค 2 ที่ทีมงานปล่อยออกมา ในฉากอย่างว่าโมเดลของสาวสุดสวยหลายๆคน จะสลับไปเป็นคุณยายแทนครับ ไม่แน่นะครับ นี่อาจจะเป็นร่างจริงของสาวๆในเกมก็ได้ แต่ก็ประมาณนี้แหละครับ กับเรื่องราวของผู้พัฒนา ที่พยายามจะแก้เกม และเอาคืนคนโหลดเถื่อนแบบแสบๆคันๆ ใครฟังไปแล้วรู้สึกเจ็บแสบกันบ้างหรือเปล่า ใครมีประสบการณ์ตรงลองเล่าให้ฟังกันได้ครับ แต่สำหรับคนที่เคยโหลดเถื่อนมาก่อนอย่างผมนะ ผมบอกเลยว่าเอาจริง ๆ ไม่ต้องถึงมือผู้พัฒนาหรอก น่าจะโดนไวรัสไปก่อนแล้วครับ แต่ก็นั่นแหละครับ เอาเป็นว่าวันนี้ผม mheegamer ขอจบตรงนี้ดีกว่า ถ้าชอบอย่าลืมฝากกด subscribe ถ้ากดอยู่แล้วอย่าลืมเช็คว่ากดกระดิ่งหรือยัง ถ้ายังฝากกดด้วยเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆสำหรับวันนี้ผม mheegamer ขอตัวไปก่อน ไปแล้ว สวัสดีครับ